สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาฟังกันต่อครับ กับนวนิยายจีนกำลังภายในเรื่อง อินทรีย์เจ้ายุทธจักร บทที่ 2 ตอนที่ 2 พวกกัวติ้งอัก เมื่อเห็น ในที่สุดลี้มกโช ยังฆ่าตัวเล็กบ่อสังไปได้ ต่างตระหนกจนใจสั่นสะท้าน บุรุษหนุ่มส่งเสียงเราจะไปดู ก๊วยผู้เบะปากสวนคำทันที
มีอะไรน่าดู นางสตรีดุร้าย เตะเท้าเดียว ท่านก็ตายแล้ว
บุรุษหนุ่มหัวร่อตอบ ท่านเตะเราตายได้หรือ ไม่แน่กระมัง กล่าวแล้วเร่งฝีเท้าไปในทิศทางที่ลี้มกโชหนี ก้วยผู้ร้องไล่หลัง
หน้าโง่มิใช่ว่าเราเตะท่าน
นางยังไม่ทราบ บุรุษหนุ่มผู้นั้น อ้อมมาด่านางเป็นสตรีดุร้าย บุรุษหนุ่มวิ่งพักใหญ่ พลันได้ยินเสียงเทเองร้องเรียก
เปียม่วย เปียม่วย
มาแต่ไกล จึงรีบวิ่งไปที่ต้นเสียง ระยะไกลหลายสิบวาแล้ว ฟังจากเสียงจำแนกทิศทาง สมควรมาถึงที่ซึ่งเทเองร้องเรียกเมื่อครู่ แต่ตอนนี้ รอบข้างเวิ้งว้างว่างเปล่า ไหนเลยมีเงาร่างทารกหญิงทั้งสอง เงยหน้ากวาดตามองเห็นบนพื้นมีเข็มเงินกระจายอยู่10 กว่าเล่ม ตัวเข็มยังสลักลวดลาย สร้างด้วยฝีมือประณีตยิ่งนัก ก้มลงไปเก็บมาทีละเล่ม กำไว้ในมือซ้าย พลันเห็นที่ข้างเข็มเงินมีตะขาบตัวใหญ่นอนหงายท้องตายกับพื้น รู้สึกสนุกสนานน่าสนใจยิ่งนัก จึงก้มลงพิจารณา เห็นมดบนพื้นตายไปไม่น้อย ที่ห่างหลายก้าว ยังมีฝูงมดกำลังเดินตามกันเป็นทาง จึงหยิบเข็มเงินเล่มหนึ่งไปเขี่ยดู มดหลายตัวนั้นเพียงเดินไม่กี่ก้าวก็ล้มลงตายไป กระทั่งแมลงเล็กๆอีกหลายตัวก็เป็นเช่นกัน บุรุษหนุ่มปิติยิ่งนัก ได้คิดว่าใช้เข็มเงินเหล่านี้ไปจับแมลงวัน ต้องสนุกสนานน่าเล่นยิ่ง พลันรู้สึกมือซ้ายชาชา มิใคร่แคล้วคล่องนัก ต้องสะดุ้งรู้ตัว บนเข็มมีพิษกำไว้ในมือใหญ่ไม่ใช่เป็นอันตรายยิ่ง รีบแบมือทิ้งเข็มเงิน เห็นฝ่ามือทั้งสองกลายเป็นสีดำคล้ำ โดยเฉพาะมือซ้าย ดำสนิทดังหมึกราดรถ รู้สึกหวาดกลัวยิ่งนัก ยกมือเช็ดกับขาอ่อนแรงๆหลายครา รู้สึกอาการชาของมือซ้ายลามขึ้นช้าๆ เพียงชั่วขณะ ลามมาถึงข้อมือแล้ว ตอนมันเยาว์วัยเคยถูกงูพิษกัด แทบจะเสียชีวิตไป ตอนนั้นบริเวณที่ถูกกัด มีอาการชาเยี่ยงนี้เอง ทราบทันทีว่ามีอันตรายแล้ว อดมิได้ต้องร่ำไห้ขึ้นสุดเสียง พลันมีคนกล่าวขึ้นที่ด้านหลัง ทารกน้อย รู้จักความร้ายกาจแล้วกระมัง เป็นเสียงคล้ายโลหะกระทบกันที่เสียดหูยิ่ง ประหนึ่งดังมาจากใต้ดินก็ปาน บุรุษหนุ่มรีบหันร่าง ต้องตระหนกจนสะดุ้งเฮือกใหญ่ แลเห็นคนผู้หนึ่ง ใช้ศีรษะยันพื้นสองเท้าประกบกันชี้สู่ฟ้า ถลาถอยหลังหลายก้าวแล้วร้อง ท่าน ท่านเป็นใคร ผู้นั้นยันสองมือกับพื้น ร่างพันพุ่งขึ้นอากาศสูงสามเสีย แล้วละลิ้วลงที่เบื้องหน้าบุรุษหนุ่มพลางตอบ เราเป็นใคร หากเราทราบเราเป็นใครก็ประเสริฐมากแล้ว บุรุษหนุ่มยิ่งแตกตื่นขวัญเสีย วิ่งออกไปไม่คิดชีวิต ได้ยินที่ด้านหลังมีเสียงต๊กต๊ก รีบเหลียวมองดู ต้องขวัญหนีดีฝ่อแล้ว ที่แท้ คนผู้นั้นใช้มือแทนเท้า ในมือถือหินกลมข้างละก้อน หกตัวเดินด้วยมือถึงกับรวดเร็วสุดเปรียบประมาณ ห่างจากด้านหลังมันไม่กี่เสี้ยเท่านั้น มันเร่งฝีเท้าวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต พลันมีเสียงควับดังขึ้น ผู้นั้นกระโดดข้ามศีรษะมันมาดักอยู่ที่เบื้องหน้า บุรุษหนุ่มร้องเรียกมารดาสุดเสียง หันกายหนีออกไปอีกทางหนึ่ง แต่ไม่ว่าหนีไปทางใด ตัวประหลาดมักจะกระโดดควับก็พุ่งลงดักหน้าได้ทุกครั้ง เสียทีที่มันมีสองเท้า กลับไม่อาจทัดเทียมคนที่ใช้มือเดิน มันวกวนหลายทิศทาง ตัวประหลาดยิ่งคุกคามยิ่งใกล้ ยามนั้นหมายยื่นมือผลักออกไปแต่มิคาด แขนทั้งสองชาด้านสิ้นความรู้สึกเนิ่นนานแล้ว กระวนกระวายจนเหงื่อการแตกโทรม ไม่ทราบควรทำอย่างไร เท้าอ่อนระทวยจนล้มโครมลงกับพื้น ตัวประหลาดจึงส่งเสียงขึ้น
เจ้ายิ่งวิ่งไปเหนือไปใต้ พิษในร่างยิ่งกำเริบรวดเร็ว
บุญบันดาลให้บุรุษหนุ่มมีความคิดวูบขึ้น คุกเข่าลงส่งเสียง วิงวอนท่าน กงกงช่วยชีวิตข้าพเจ้า ตัวประหลาดสั่นศีรษะร้อง
ช่วยยากช่วยยาก
บุรุษหนุ่มจึงกล่าว ท่านมีความสามารถเยี่ยมปานนี้ ต้องช่วยข้าพเจ้าได้แน่ คำเยินยอประโยคนี้ กระตุ้นจิตใจตัวประหลาดอิ่มเอิบยินดีเป็นอย่างยิ่งหัวร่อกล่าว
เจ้าชไหนทราบเรามีความสามารถยิ่งใหญ่
บุรุษหนุ่มเห็นเสียงของมันนุ่มนวลกว่าเดิม คล้ายดั่งมีทางวิงวอนให้ใจอ่อนได้จึงรีบตอบ ท่านหกร่างกลับแล้วยังวิ่งได้รวดเร็วปานนี้ ในแผ่นดินต้องไม่มีคนทัดเทียมท่านอีกแล้ว บุรุษหนุ่มเสริมไปอีกคำหนึ่ง ไหนเลยจะคาดคำ ในแผ่นดินต้องไม่มีผู้ทัดเทียมท่านอีกแล้ว เป็นประโยคที่ซึ้งเข้าไปในก้นบึ้งหัวใจตัวประหลาดพอดี มันหัวร่อฮาฮาเสียงก้อง จนสะท้านป่าเขาร้องดังๆ
หกตัวกลับมาให้เราตรวจดู
บุรุษหนุ่มได้คิดว่าถูกต้อง ตนยืนตรงมันหกหัวกลับยากยิ่งจะตรวจได้ชัดเจนจริงๆในเมื่อมันไม่ยินยอมยืนเยี่ยงคนธรรมดา มีแต่ตนต้องหกหัวกลับให้มันตรวจดู แล้วยามนั้น พลิกตัวหกหัวยันศีรษะกับพื้นบ้าง มือขวายังมีความรู้สึกเล็กน้อย จึงยันกับพื้นไว้มั่นคง ตัวประหลาดพิจารณาดูมันอยู่หลายคราแล้วขมวดคิ้วครุ่นคิดจนเคร่งเครียด เมื่อบุรุษหนุ่มหกร่างกลับ ก็เห็นหน้าตัวประหลาดชัดตา มันจมูกโด่งตาลึก ใบหน้ามีเคราสีขาวครึ้มทั้งสองฟากแก้ม แต่ละเส้นแข็งปานลวดปักอยู่ ทั้งได้ยินมันรำพึงรำพันกับตัวเอง ด้วยภาษากูลีกูลูอันพิกลยิ่ง บุรุษหนุ่มกลัวมันไม่ยินยอมช่วยวิงวอนอีก กงกงประเสริฐ ท่านโปรดช่วยข้าพเจ้า ตัวประหลาดเห็นบุรุษหนุ่มหน้าตาคมคายแจ่มใส ดูแล้วปลาบปลื้มปิติยิ่งจึงรับปาก
ก็ได้ ช่วยเจ้านั้นไม่ยาก แต่เจ้าต้องรับปากเราเรื่องหนึ่ง
ท่านว่าไร ข้าพเจ้าต่างเชื่อฟังท่าน กงกงท่านจะให้ข้าพเจ้ารับปากเรื่องอันใด ตัวประหลาดแยกเขี้ยวยิ้มตอบ
เราต้องการให้เจ้ารับปากเรื่องนี้ คือเรากล่าวกล่าวไรเจ้าต่างต้องเชื่อฟังเรา
บุรุษหนุ่มลังเลจนครุ่นคิด มิว่ากล่าวเรื่องราวใดต่างต้องเชื่อฟัง หรือให้เราไปกินมูลสุนัขเราก็ต้องเชื่อฟังมัน ตัวประหลาดเห็นมันลังเลจึงตวาดด้วยโทสะ
ได้ เจ้าตายของเจ้าเถอะ
จบคำงอแขนแล้วเหยียดอีกครั้ง ร่างกระดอนออกไปทางด้านข้างหลายเชี้ย บุรุษหนุ่มกลัวมันจะหนีไปไกล รีบวิ่งตามไปวิงวอน แต่ไม่สามารถเลียนการใช้มือต่างเท้าเช่นมัน จึงหกร่างกลับวิ่งไปหลายก้าวร้องดังๆกงกงข้าพเจ้ารับปาก มิว่าท่านบอกอย่างไรข้าพเจ้าต่างเชื่อฟังท่าน ตัวประหลาดหันร่างมากล่าว
ได้ เจ้าสาบานเป็นคำสัตย์มา
ตอนนั้น อาการชาที่แขนด้านซ้ายของบุรุษหนุ่ม ลามมาถึงไหล่แล้ว ยิ่งคิดยิ่งหวาดหวั่นขวัญเสีย รีบส่งเสียงสาบาน หากกงกงช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้ได้ ขจัดพิษร้ายออกจากร่างข้าพเจ้าหมดสิ้น ข้าพเจ้าต้องเชื่อฟังวาจาท่าน หากไม่เชื่อฟัง ขอให้พิษอำมหิตนี้กลับมาสู่ร่างข้าพเจ้าอีก ปากสาบานแต่ในใจครุ่นคิด ภายหน้า เราจะไม่แตะต้องเข็มเงินนี้อีกตลอดกาล พิษร้ายไหนเลยจะกลับมาในร่างเราได้ แต่มิทราบ เราสาบานเยี่ยงนี้ ตัวประหลาดจะยินยอมรับฟังหรือไม่ ชายตามองไป เห็นมันมีสีหน้าปิติ แสดงแน่ชัดว่าพึงใจคำสาบานนี้ บุรุษหนุ่มต้องคำนึงด้วยความยินดี เท่าประหลาดเชื่อเราแล้ว ตัวประหลาดผงกศีรษะ พลันตีลังกาขึ้นยืน คว้าแขนบุรุษหนุ่มนวดเฟ้นหลายครั้งพลางกล่าว
ประเสริฐประเสริฐ เจ้าเป็นทารกประเสริฐ
บุรุษหนุ่มรู้สึกมันบีบนวดเช่นนี้ อาการชาบนลำแขนลดน้อยลงทันที จึงร้องด้วยความปิติ กงกง นวดให้ข้าพเจ้าอีก
ตัวประหลาดขมวดคิ้วกล่าว เจ้าอย่าเรียกเรากงกง ต้องเรียกปาปา
บิดา ปาปาของข้าพเจ้าตายไปนานแล้ว ข้าพเจ้าไม่มีปาปา
เฮ้ย เพียงคำแรกของเราเจ้าก็ไม่เชื่อ ยังต้องการบุตรเช่นเจ้าไปใหญ่
บุรุษหนุ่มจึงได้คิด ที่แท้มันจะรับตนเป็นบุตร ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าบิดาเลย ฟังมารดาบอกเล่า บิดาตายตั้งแต่มันยังอยู่ในครรภ์ตั้งแต่เยาว์วัย เห็นทารกอื่นมีบิดารักถนอม รู้สึกอิจฉาเป็นยิ่งนัก แต่ตัวประหลาดมีพฤติการที่พิกลผิดคนธรรมดา ทั้งยังคลุ้มคลุ้มคลั่งคลั่ง จึงไม่ต้องการนับถือมันเป็นบิดาบุญธรรม ตัวประหลาดตวาดขึ้นอีก
เจ้าไม่ยอมเรียกเราปาปา เอาเถิด ผู้อื่นจะเรียกเราปาปา เรายังไม่ยอมรับเลย
บุรุษหนุ่มครุ่นคิด อย่างไรหาวิธีมาหลอกลวงให้มันมารักษาตนจนทุเลา พอดีตัวประหลาดพลันส่งเสียงพิลึก พิกล ติดต่อกันมายาวเหยียด คล้ายดั่งเป็นคำสวดมนต์ คล้ายดั่งเป็นคำสาปแช่ง เร่งฝีเท้าออกไปทันที บุรุษหนุ่มลนลานร้องขึ้น ปาปา ปาปา ท่านไปที่ใด ตัวประหลาดหัวร่อฮาฮากล่าว
<laughs> บุตรที่น่ารักมา เราสอนให้เจ้ารู้จักวิธีขจัดพิษในร่าง
บุรุษหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ ตัวประหลาดกล่าว
พิษที่เจ้าถูกนี่ เป็นพิษจากเข็มขวัญน้ำแข็งของนางทารกหญิงลีมกโช มิใช่เป็นการรักษาได้ง่ายได้เลย
ยามนั้น ถ่ายทอดเคล็ดวิชาและวิธีโคจรกำลังภายใน บอกเป็นวิธีที่ให้ลมปราณโคจรย้อนกลับ โดยจำต้องปักศีรษะกับพื้นเหยียดเท้าชี้ฟ้า ให้เลือดลมในร่างย้อนกลับ พิษที่มีก็จะไหลย้อนออกจากที่เดิม เพียงแต่มันที่เพิ่งฝึก แต่ละวันจะสามารถรีดพิษอีกน้อยนิดเท่านั้น จำต้องอีก1 เดือนให้หลัง จึงสามารถรีดพิษออกจากร่างหมดสิ้น บุรุษหนุ่มเปรื่องปราดหลักแหลมยิ่งนัก อธิบายครั้งเดียวก็เข้าใจ เพียงผ่านหูจำได้ไม่ลืม ยามนั้นปฏิบัติตามคำบอกเล่า อาการชาลดน้อยลงจริงๆมันโคจรลมปราณได้พักหนึ่ง ปลายนิ้วทั้งสองมือ มีโลหิตดำคล้ำหลั่งไหลมาหลายหยด ตัวประหลาดร้องด้วยความปิติ
พอแล้ว วันนี้ไม่ต้องฝึกอีก วันพรุ่งเรามาสอนวิธีใหม่แก่เจ้า พวกเราไปกันเถิด
ให้ไปที่ใด
เจ้าเป็นบุตรของเรา ป้าไปที่ใด บุตรย่อมต้องติดตามไปที่นั้น
ขณะเวลานั้น มีเสียงอินทรีร้องลงจากอากาศหลายครั้ง อินทรีมหึมาสองตัวโฉบผ่านศีรษะไปโดยเร็ว ตัวประหลาดเมื่อมองอินทรีจนซึมเศร้า ยกนิ้วเคาะหน้าผากทีๆ ขมวดคิ้วครุ่นคิดจนเคร่งเครียด พลันคล้ายนึกถึงเรื่องราวใดมาได้ สีหน้าแปรเปลี่ยนไปทันทีร้องสุดเสียง
เราไม่ต้องการพบพวกมัน ไม่ต้องการพบพวกมัน
กล่าวแล้วสาวเท้าออกไป เท้านี้ก้าวยาวอย่างยิ่ง รอจนเมื่อก้าวเท้าที่สองร่างไกลไปกว่า2 วาแล้ว เพียง10 กว่าก้าวให้หลัง ลับหายไปในป่าต้นหม่อนอย่างรวดเร็ว บุรุษหนุ่มแผดเสียงเรียกป้าป้า พร้อมกับเร่งฝีเท้าไล่ตามหลัง เมื่ออ้อมต้นหลิวใหญ่ รู้สึกพลังลมพุ่งผ่านมาที่ท้ายทอย ที่แท้เป็นอินทรีคู่นั้นโฉบมาทางหลัง พุ่งตัวลงเบื้องหน้า พอดีในป่าหลิว มีบุรุษสตรีคู่หนึ่งเดินออกมา อินทรีทั้งสองเกาะอยู่บนไหล่ของบุรุษสตรีคู่นั้น บุรุษคิ้วหนาตาโต ไหล่กว้างเอวคอดวัย30 เศษ เหนือริมฝีปากมีหนวดกลิบสั้น ส่วนสตรีวัยประมาณ 26-27 เขาคมคายสคราน ตากลมใหญ่ทั้งสองมีประกายแวววาม กวาดมองบุรุษหนุ่มซอมซ่อขึ้นลงหลายครั้ง แล้วหันกล่าวกับบุรุษ
ท่านว่าผู้นี้คล้ายใคร
บุรุษพิจารณาเป็นเนิ่นนานจึงตอบ ท่านว่าคล้าย เพียงกล่าวสามคำก็ชะงักงันลงกลางคัน บุรุษสตรีคู่นี้ คือสามีภรรยาก้วยเจ๋งอึ้งยงนั่นเอง วันนี้ทั้งสองเข้าสืบข่าวคราวของอึ้งเอียซือจากร้านน้ำชา พลันเห็นมีควันไฟพวยพุ่งมาจากทางชานเมือง ชั่วครู่ ผู้คนบนถนนวิ่งพล่านร้องบอกว่า คฤหาสน์ตระกูลเล็กไฟไหม้กันสับสน อึ้งยงใจหายวาบ นึกถึงเล็กเตี้ยงง้วนประมุขคฤหาสน์ในเกียเฮงนี้ เป็นชนชาวยุทธจักรมีชื่อคนหนึ่ง แม้ไม่เคยรู้จักกัน แต่เลื่อมใสในเกียรติภูมิมานานปีแล้ว ชนชาวนักเลงส่วนมากกล่าวขวัญ กังหนำมีเล็กแกจึงสองแห่ง ดินแดนกังหนำมีเล็กแกจึงไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าพัน แต่ผู้ฝึกวิชาบู เพียงบอกมีเล็กแกจึงสองแห่งเท่านั้น โดยหมายถึง เล็กแกจึงที่ไทโอ กับเล็กแกจึงที่เกียเฮงเท่านั้น เล็กเตี้ยงง้วน สามารถทะยานตัวขึ้นเทียมเทียบกับเล็กเส้งหวง ซือเฮียของอึ้งยงได้ ย่อมไม่ใช่เป็นชนชั้นต่ำต้อยธรรมดา อึ้งยงพอถามถึงทราบ ที่เกิดเพลิงไหม้ถึงกับเป็นคฤหาสน์ของเล็กเตี้ยงง้วนจริงๆ ทั้งสองจึงรีบเร่งเดินทาง จวบจนเมื่อไปถึงเห็นไฟโทรมมากแล้ว แต่คฤหาสน์ถูกเผาจนกลายเป็นทะเลเพลิง ในบริเวณกองไฟ มีศพดำเกรียมหลายซาก ไม่อาจสังเกตเขาหน้าได้อีกแล้ว อึ้งยงจึงกล่าว
ความนี้มีเลศในพิกลจริงๆ
ก้วยเจ๋งถามสาเหตุ อึ้งยงอธิบาย
เล็กเตี้ยงง้วน มีชื่อเสียงในยุทธจักรไม่น้อย พ้องง้วนกุนฮูหยินของท่าน ก็เป็นวีรสตรีแห่งยุค หากเป็นไฟฟืนธรรมดา ผู้คนในบ้านท่านไฉนหนีไม่รอด ต้องเป็นศัตรูคู่แค้นมาวางเพลิงแน่
ก้วยเจ๋งคิดดูรู้สึกสมจริง จึงผงกศีรษะกล่าว ถูกต้อง พวกเราตรวจค้น ดูว่าเป็นผู้ใดวางเพลิง ไฉนลงมืออำมหิตปานนี้ ทั้งสองอ้อมคฤหาสน์รอบหนึ่ง ไม่เห็นมีร่องรอยผู้คนหลงเหลือ อึ้งยงพลันชี้ที่ผนังครึ่งด้านนั้นร้อง
ท่านดู นั่นเป็นกระไร
ก้วยเจ๋งเงยหน้ามอง เห็นผนังที่พังทลายไปครึ่งหนึ่ง ยังมีรอยฝ่ามือโลหิตประทับอยู่3แถว เมื่อถูกควันไฟรมยิ่งน่าสะพรึงกลัวกว่าเดิม พลันผนังที่พังทลายไปแล้ว มีรอยมือโลหิตสองรอยเหลือเพียงครึ่งท่อน ก้วยเจ๋งตื่นเต้นจนร้อง เสียเลี่ยงเซียนจื้อ อึ้งยงกล่าว
ต้องเป็นนางแน่ๆ เคยได้ยินมานาน เสียเลี่ยงเซียนจื้อลีมกโช มีพลังฝีมือสูงส่งกล้าแข็ง จิตใจอำมหิตโหดเหี้ยมสุดเปรียบประมาณ ไม่ด้อยกว่าพิษปัจฉิมในอดีตเลย นางมากังหนำ พวกเราพอดีได้ต่อสู้กับนางดู
ก้วยเจ๋งผงกศีรษะกล่าว สหายในยุทธจักรต่างบอกเล่า นางมารตัวนี้พัวพันยากเป็นที่สุด หากพวกเราหางักแปพบ นั่นก็ประเสริฐมากแล้ว
วัยยิ่งสูง ขวัญยิ่งฟอ
วาจานี้ไม่ผิดแม้แต่น้อย ยิ่งฝึกวิทยายุทธยิ่งรู้สึกตัวเองใช้ไม่ได้
ฮ่าฮ่า กล้วยตัวเอี้ยถ่อมตัวเหลือเกิน แต่ข้าพเจ้ามักรู้สึก ตัวเองยิ่งฝึกจึงยิ่งยอดเยี่ยม
ทั้งสองปากว่ากล่าวหยอกล้อกัน แต่ในใจมีการระวังขึ้นมาแล้ว ตรวจไปรอบๆบริเวณ พบเห็นที่ข้างสระมีเข็มพิษขวัญน้ำแข็งสองเล่ม เล่มหนึ่งแช่อยู่ในน้ำครึ่งท่อน ปลาทองหลายสิบตัวในสระต่างหงายท้องตายหมดสิ้น พิษของเข็มนี้จึงเป็นที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งจริงๆ อึ้งยงแลบลิ้นแล้วเก็บเศษไม้มาสองท่อน คีบเข็มเงินขึ้นมา ล้วงภาชนะห่อไว้แน่นหนา ซุกไปในถุงเสื้อผ้า ทั้งสองค้นออกไปไกลกว่าเดิม แต่พบกับอินทรีย์ทั้งสองและบุรุษผู้นี้ ก้วยเจ๋งเห็นบุรุษซอมซ่อมีเขาคุ้นตายิ่ง แต่นึกไม่ออกว่าคล้ายผู้ใด พลันได้กลิ่นเหม็นที่พิกลพิสดาร สูดดมหลายครั้ง รู้สึกสมองวิงเวียนเล็กน้อย อึ้งยงก็ได้กลิ่นมานานแล้ว คล้ายดังอยู่ในระแวกใกล้เคียงนี่เอง นางเบือนหน้ากวาดตาหา เห็นที่เท้าของอินทรีตัวผู้มีบาดแผลเล็กน้อย เมื่อเข้าไปดมดูใกล้ๆ กลิ่นเหม็นนี้ระเหยออกจากปากแผลมันจริงๆ ทั้งสองต้องตระหนกยิ่ง ตรวจแผลโดยละเอียด แม้ถูกถากผิวขาดเล็กน้อยเท่านั้น แต่เท้าของมันบวมกว่าธรรมดาถึง2 เท่าตัว เนื้อหนังที่ปากแผลกำลังเน่าอยู่ ก้วยเจ๋งครุ่นคิดแล้วโพล่งถาม แผลใดกันไฉนร้ายกาจป่านนี้ พลันเห็นมือซ้ายของบุรุษหนุ่มซอมซ่อ กลายเป็นสีดำสนิท ต้องโพล่งด้วยความตระหนก เจ้าก็ถูกพิษ อึ้งยงปราดเข้ามาคว้าฝ่ามือมันขึ้นดู แล้วรีบถลกแขนเสื้อมัน ล้วงมีดเล่มน้อยออกมากรีดข้อมือ รีดโลหิตพิษออก แต่เห็นโลหิตที่ไหลจากมือบุรุษหนุ่มซอมซ่อเป็นสีแดงฉานธรรมดา นางประหลาดใจเล็กน้อย ฝ่ามือมันเป็นสีดำสนิทชัดๆ ไฉนโลหิตกลับไม่มีพิษได้ นางมิทราบ บุรุษหนุ่มซอมซ่อได้รับการถ่ายทอดจากตัวประหลาด รีดพิษมารวมไว้ที่ปลายนิ้ว ในช่วงเวลาสั้นๆต้องไม่ลามขึ้นมาอีก นางล้วงยาน้ำค้างก้าวบุปผาออกมาเม็ดหนึ่ง ยื่นให้บุรุษหนุ่มพลางสั่งเคี้ยวแหลกกลืนลง บุรุษหนุ่มซอมซ่อรับมา ได้กลิ่นหอมซาบซ่านดานใจก่อน จึงโยนลงไปในปากเคี้ยวละเอียดกลืนลง รู้สึกทั้งปากหอมชุ่มฉ่ำความเย็นที่ปลอดโปร่งสบายหลั่งไหลจากปลายลิ้น ลงในจุดศูนย์ที่ท้องน้อย แล้วเห็นอึ้งยงล้วงยานั้นมาอีก2 เม็ด ป้อนให้แก่อินทรีตัวละเม็ด ก้วยเจ๋งครุ่นคิดครู่ใหญ่ พลันอ้าปากกู่เสียงยาว บุรุษหนุ่มซอมซ่อที่พลันได้ยินเสียงขึ้นข้างกายโดยไม่คาดหมาย ต้องตระหนกจนสะดุ้งตัวลอย ได้ยินเสียงกู่นี้ ดังก้องออกไปไกลยิ่ง ก่อกวนจนสกุณาทั่วทุกทิศทางปั่นป่วนวุ่นวาย บินหนีกันโกลาหลแทบเต็มฟ้า กิ่งหลิวที่ข้างกายสั่นสะท้านตลอดเวลา กูแรกยังไม่ทันขาดหาย กูที่สองตามติดมาทันที เสียงกูทยอยไล่กันเป็นชั้นๆ ดุจกับทหารม้าจำนวนหมื่นหมื่นพันพัน ห่อตะบึงออกไปในทิศทางสุดไกล อึ้งยงทราบ สามีส่งเสียงท้าทายกับลีมกโช นางฟังจนเสียงกู่ครั้งที่สามดังขึ้น จึงรวมลมปราณในจุดศูนย์ ส่งเสียงกู่ยาวไปบ้าง เสียงกู่ของก้วยเจ๋งแกร่งกร้าวกังวาน แต่เสียงกู่ของอึ้งยงสดใสแหลมสูง เสียงกู่ทั้งสองผสานอยู่ด้วยกัน อุปมาดังอินทรีใหญ่บินเคียงคู่กับปักษาเล็กๆยิ่งบินยิ่งสูง ปักษาเล็กตัวนั้นถึงกับไม่ได้อยู่ล้าหลังอินทรีใหญ่เลยสักน้อยนิด ทั้งสองที่มานะพยายามฝึกปรือในเกาะดอกท้อมานานปี กำลังภายในสูงส่งถึงระดับเลิศแล้ว เมื่อร่วมกันกู่ นับว่าเป็นเสียงที่ก้องกังวานถึงชั้นฟ้า กว้างไกลไปหลายลี้จริงๆตัวประหลาดที่ใช้มือต่างเท้าได้ยินเสียงกู่นี้ เร่งมือของมันรวดเร็วกว่าเดิมหมายหลบหลีกให้พ้นเสียงกู่ ตัวประหลาดอภรเขียวที่อุ้มเทียเองเดินทาง เมื่อได้ยินเสียงกู่ต้องหัวร่อฮาฮากล่าว
พวกมันก็มาแล้ว บิดาต้องหลบให้ไกลกว่านี้ ไม่ต้องฟังคำพร่ำพิไรของพวกมัน
ลีมกโชหนีบเล็กบ้อสังไว้ในซอกแขน เร่งฝีเท้าวิ่งอย่างรวดเร็วอยู่ พลันได้ยินเสียงกู่นี้ต้องชะงักเท้าไว้ สะบัดแส้ปัดหันกายมาแค่นหัวร่อกล่าว
<laughs> ก้วยไต้เฮียบ มีเกียรติภูมิสถานแผ่นดิน กลับจะต้องขอดู ท่านใช่มีภูมิความรู้จริงหรือไม่
พลันได้ยินเสียงกู่สดใสดังผสานขึ้นมาบ้าง เสียงกู่ทั้งสองนี้ ช่วยเสริมในกันและกัน ทั้งแกร่งกร้าวทั้งหยุ่นเหนียว ผสานกลมกลืน ยิ่งเพิ่มอานุภาพขึ้นกว่าเดิมเป็นทวีคูณ หลีมกโชใจหายวาบ ทราบนางไม่มีทางต้านรับได้แน่ แต่แล้วหวนคิด พวกมันสามีภรรยาออกมาคลุกคลีในยุทธจักร ช่วยเหลือในกันและกัน แต่นางต้องโดดเดี่ยวเดียวดาย ความฮึกเหิมทั้งมวลมอดมาลายจนเหลือแต่ท้อแท้ทอดอะไร ถอนใจยาวแล้วคว้ากลางหลังเล็กบ้อสั่ง หิ้วเดินทางต่อไปอีก